สวัสดีครับนี่ก็ เป็นคลิปที่มาแชร์นะครับ การทำ ห้องเช่าบ้านเช่านะครับสำหรับ การเริ่มต้นเนาะ ของคนอายุห้าสิบมนุษย์เงินเดือน ว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะทำห้องเช่าบ้านเช่าเพื่อสร้าง passiveincome หลังเกษียณเนาะ อันนี้เราก็ เพิ่งเริ่มทำเองนะก็เรียนรู้ทำไปแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็มีลูกค้าเช่าแล้วนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่า จะเป็นไปได้ไหมถ้าเริ่มต้นในวัยเกือบห้าสิบแล้วเนี่ย แล้วก็เพิ่งมาเริ่มต้นสำหรับการทำเรื่อง นี้นะครับ เราควรจะเริ่มต้นกันยังไงเดี๋ยวติดตามไว้นะครับเราจะแชร์ทุก อย่างเลยที่เราเรียนรู้นะฮะ เพื่อให้เผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่สนใจด้านนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยสำหรับคนที่แบบเฮ้ยเริ่มต้นตอนนี้มันจะช้าเกินไปไหมอะไรเงี้ยครับผมว่าก็ ก็ก็ต้องลองดูผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้แค่ไหนนะก็ต้องลองดูนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างห้องที่เราทำนะ ก็ ร่วมลุ้นร่วม ติดตามไปด้วยกันแล้วกันนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะแล้วก็ทำ ห้องอันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงที่มีลูกค้าเช่าแล้วอันนี้ก็ มีครัวสวยๆนะ มีครัวสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นห้องเช่าที่มีครัวสวยๆนะ อย่างห้องนี้ก็เป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ เท่านั้นเอง นี่สองห้องนอนนะหนึ่งห้องน้ำ ก็มีห้องโถงแยกอย่างเงี้ยนะครับ ครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันลุ้นด้วยนะครับว่า จะทำได้สำเร็จไหมครับตามเป้าหมายนะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับตามตามทำตามกำลัง เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ ยังมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ เราก็เลย เราก็ต้องทำเรื่องนี้ด้วยสำหรับ แผนระยะยาวนะรองรับการเกษียณนะ บางคนก็อาจจะมีคำถามว่ามันเริ่มต้นตอนนี้มันไม่ช้าไปเหรอหรือมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะต้องทำยังไงบ้าง ผมคิดว่าไม่มีอะไรช้าไปนะ ปลูกต้นไม้เนี่ยวันดีที่สุดก็คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับแต่ว่า วันที่ดีรองมาก็คือวันนี้แหละอันนี้ก็อยากจะมาแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังมองหานะครับ แล้วก็หาอะไรทำนะฮะผมว่าก็ รู้แล้วก็ตัดใจก็ลงมือทำเลยครับอย่าอย่าช้าเลยนะฮะ ทำแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยครับระหว่างทำแล้วก็ลูกค้าก็จะสอนเรางานก็จะสอนเราไปด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่กำลัง มองหารายได้ที่สองหรือแม้กระทั่งการสร้าง passiveincome หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่ที่คิดว่าเป็นสิ่งที่อยากจะทำนะก็ให้ลงมือเลยนะครับ ไม่ต้องรอแล้วถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่เราชอบหรืออยากสนใจนะที่อยากจะทำเนี่ยอันนี้ก็ลงมือได้เลยนะ แล้วก็เรียนรู้ไปครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ